เรื่องตำรวจครับวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยนะ
หกพฤศจิกา
วันที่หกหน่วยงานทั้งกองบัญชาการทุกกองบัญชาการเสนอรายชื่อนายตำรวจที่มีโอกาสที่จะขึ้นเป็นผู้บังคับการรองผู้บัญชาการทั้งหมดเฉพาะที่แต่งตั้งก็ประมาณเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เจ็ดสิบแปด
ครับ
แล้วก็ที่เลื่อนเคลื่อนกันเนี่ยเคลื่อนกันอีก
อ่า
ก็อีกร่วมสี่สิบกว่าคน
เห็นเขาบอกตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ประมาณห้าสิบกว่าตำแหน่ง
อืม
ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดเนี่ย
นั่นแหละประมาณนั้นล่ะ
เพราะฉะนั้นในห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าฟังพี่โอจะรู้แล้วว่าเขามีสูตรไม่ใช่สูตรปุ๋ยนะฮะ
อ่า
สูตรหกสิบ สี่สิบ
ใช่
หกสิบ สี่สิบเนี่ยก็คือการเมืองเท่าไหร่นะ
อ้าวหดหกสิบ
หกสิบ อีกสี่สิบให้กับในกรมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือเป็นอำนาจของผบตร
อ่า ใช่
คือผบตรมีอำนาจเต็มๆนะ
อ่า
อันนี้เราคือไม่อยู่ในกติกาไม่อยู่ในระเบียบกฎหมายเลยนะแต่เป็นภาคปฏิบัติ
ในการบริหาร
ในการบริหาร
อืม
หกสิบ สี่สิบปีนี้เนี่ยหกสิบ สี่สิบเหรอปีก่อนก่อนนู้นนะ
โอ้
นู้นรัฐบาลอื่นนะ
ปีก่อนๆมันมากกว่านั้น
อะไร เจ็ดสิบสามสิบเขาบอกการก่อนนู้นเจ็ดสิบ
การเมือง การเมืองมากกว่า
สามสิบ
เอาเอางี้ยุคที่ลุงเป็นใหญ่อะ
ลุงเป็นใหญ่
ไม่ต้องพูดถึง เก้าสิบ
ตอนที่ ตอนที่ลุงเป็นใหญ่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ลุงประยุทธ์นะไม่ใช่ลุงตู่นะลุงที่อยู่บ้านอีกที่นึงอะ
เออนั่นแหละ
ที่เป็นใหญ่และกำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนั้นเป็นรองนายกกำกับตำรวจแห่งชาติบอกชื่อดีกว่า <laughs> ตอนตอนที่ลุงเป็นใหญ่เนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่า
ไม่ได้
โอโอด่าเรา
แล้วเดี๋ยวนะเราและไอ้ปีครั้งนั้นอ่ะอาจจะเก้าสิบต่อสิบ
ใช่
ตอนอีกช่วงหนึ่งพอลุงนี้ไม่ได้กำกับเนี่ยก็เหลือเจ็ดสิบ สามสิบ
อืม
มาถึงตอนนี้ เหลือหกสิบ สี่สิบเอาละหกสิบ
เอางี้เอางี้
สี่สิบ
หกสิบสี่สิบ
ในชุดห้าสิบกว่าเนี่ยจัดสรรยังไงครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้ ใน กฎหมาย
ครับ
กฎหมายเลยนะกฎหมายพรบตำรวจแห่งชาติ เขียนไว้ชัดเลยการแต่งตั้ง
อืม
ระดับผู้บังคับการรองผู้บัญชาการให้พิจารณาจากหนึ่งให้ยึดถืออาวุโส
อาวุโสก่อนนะ
เป็นหลักห้าสิบ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อ๋อให้น้ำหนักเยอะนะ
ให้น้ำหนักเยอะ
ครับ
ส่วนที่สองให้พิจารณาจาก ความรู้ความสามารถและอาวุโส
อืมอืม
เพราะนั้นต้องผสมกันสองฝั่ง
แล้ว
ให้ได้
จากสายงานประสบการณ์อะไรด้วยนะ
อ่าอันนี้ต้องพิจารณากันอย่างนี้แต่ถ้าความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์
อืม
เท่ากันให้พิจารณาจากอาวุโส
อ๋อถ้าแบบเบ็ดกันแล้วเท่าเลย
อ่า
อาวุโสได้เปรียบ
อ่า
ให้มีแฮนดิแคปหน่อยโอ้นี่
ใช่ ล่าสุดผบตรคนปัจจุบัน
อืม
กิตรัตน์พันเพชร
ครับ
บิ๊กต่ายเราเนี่ย
บิ๊กตาย
ทำหนังสือแจ้งไปเลยให้ ผู้บัญชาการแต่ละส่วนทั้งเป็นผู้บัญชาการจริงรักษาการจริงไปพิจารณาเลือกคนที่มีคุณสมบัติเข้ามา
เพราะตอนนี้ระดับนายพลใหญ่เนี่ย
อืมจบแล้ว
ตั้งไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ใช้รักษาการอยู่
รอรอ รอโปรดเกล้า
รอโปรดเกล้าเลยใช้รักษาการซึ่งให้อำนาจเต็มในการที่จะสรรหาบุคลากร
เลือกคนตัวเองได้ไง
เลือกคนตัวเองได้ไง
เลือกมือตัวเองไปทำงานได้
ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วตอนนี้มาหรือยังถึงวันนี้วันศุกร์นี้มามาหมดหรือยังโผเนี่ย
มา ผมได้ยินมาว่ารายชื่อมาถึงมือบิ๊กต่ายไปแล้วและบิ๊กต่าย ไปพบผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้ว
ผู้ใหญ่เนี่ยซึ่ง
ผู้ใหญ่ใหญ่อ่ะ
ผู้ผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ใช่กำนัน
อ่า
ผู้ใหญ่ไม่ใช่กำนันเนี่ยบ้านเขาผู้ใหญ่เนี่ยอยู่บ้าน
เอา
<laughs> อยู่อยู่ซอยอะไร
ซอยบ้านผม
เออ
จันบ้านผมจันสองหน้า
ไม่ไม่มาแถวนวมินทร์บ้านผมเลยแล้ว
ไม่มา
เพราะฉะนั้นไปคุยกันหมดแล้วนะเพราะเขาหกสิบไง
อ่า
ในภาคนั้นเขาหกสิบเพราะฉะนั้นต้องคุยดิ
อ่าไปคุย
เออ
ปรากฏพบกันเสร็จปุ๊บ ผมรับรู้นะ ว่าไปเสนอบอกว่าไอ้สูตรสิบเจ็ด
อ๋อตัวสิบเจ็ดเหรออ๋อ
มันเหมือนสูตรปุ๋ยครับ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปรากฏว่าเขาตีกลับ
น้อยน้อย
น้อยไป
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดในความหมายเท่าที่ผมรู้นะสิบเจ็ดนี่คือจังหวัดที่เลือกไปเลยเอา
สิบเจ็ดจังหวัด
เอาเลือกไปเลย
จากห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดตำแหน่งนะยังจังโหนี่เลือกแค่ให้ให้เขาสิบเจ็ดเหรอ
อืมอืม ปรากฏทางโน้นตีกลับคุณเลยสิบเจ็ด
แล้วพี่ต่ายทำไงพี่ต่ายได้โจทย์มา
ม้ ม้วนเสือกลับบ้าน
ม้วนเสือกลับมาคิดใหม่
โน้นผมได้ยินว่าไปแถวแถวตะวันออกไปไปหาไปหาอะไรแหล่งพักใจดีกว่า
เร็วมากเลยเหรอ สิบเจ็ดเนี่ยโอ้นี่เขามองน้อยไปนะ
น้อยไป
สัดส่วนอะสัดส่วนน้อยไปเลย
เอางี้ ตอนนี้นี่ผมมีมีข้อมูลนะ
ครับ
กองบัญชาการแต่ละภาค
อืม
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคแปดภาคเก้าเนี่ย ทำรายชื่อเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใครอยู่ในข่าย สิบคนแรกมีโอกาสได้
อืม อ๋อเขาไล่ไง
อ่าสิบสิบคนแรกมีโอกาสได้พ้นจากนั้น เปลี่ยนแปลงหมดเลยครับ เปลี่ยนแปลงหมดพี่วีรอบนี้สำคัญที่สุดในการตั้งนะ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่การตั้งรองผู้บัญชาการ
อืม
รองผู้บัญชาการที่ตั้งขึ้นไปตั้งคนที่อาวุโสครบ และจ่อคิวที่จะขึ้นในอนาคตอ่ะไปรอ
เออ
ไปรอเพื่อคนตัวเองไปรอ
ใช่ไหมเอาไปรอ
แต่ไอ้หัวใจที่สุดมันคือผู้บังคับการครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูภาค หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นการเมืองเนี่ย
อ่า
การเมืองที่ไม่มีขั้วของของลุงป่าเลยอะไม่มีขึ้นเลยของป่าสายป่าไม่มี
การ การเมือง เกลี้ยง
มีแต่ว่าในสาย จันทร์สาย บุรีรัมย์
อืม
สาย บ้านนู้นบ้านนี้มากน้อยแค่ไหน
อ่าตอน
สายบุรีรัมย์ยังมีอยู่ไหม
มี
มียังมีอยู่นะ
รอบที่แล้วเฉพาะนายพลใหญ่ บุรีรัมย์ขอไปทั้งหมดสิบสองคน
อืม สิบสองนะ
ปรากฏว่าได้จริงในในตำแหน่งหลัก
ได้เท่าไหร่
ได้คนเดียว
ได้สิบสองนี่ปกติแล้วเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ยก็เข้าเยอะนะ
ตำแหน่งหลักนะ
ตำแหน่งหลักนะสิบสอง
ที่เหลือที่เหลือขอผู้บัญชาการขอโน่นขอนี่กลายเป็นได้บางคนได้จะเล
โอ้โหนี่ ได้จะเลย
บางคนประจำ
อ๋อ ถือว่าถือว่าก็น้อย
อ่า แต่พอระดับผู้บังคับการคุมจังหวัดครับรอบนี้
เออ
คุมจังหวัดคุณแม่พอคุมจังหวัดพี่วี
ครับ
คราวนี้แหละมันคือมือไม้ทางการเมือง
แล้วทางนี้ก็ถ้าเมื่อก่อนแล้วเนี่ยสายของป่าเนี่ยคือสายลุงป๊อตเดิมเนี่ย
อืม
วางเครือข่ายไว้เยอะเหมือนกันนะของลุงป๊อตนะเมื่อก่อน
ตอนนี้ เอางี้นะ
ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจจะเหลือกี่คน
เอาเอาพี่วี
เออ
ผมเล่าให้พี่วีฟังเลยนะ
ครับ
มีหน่วยปฏิบัติการกาหัวกาหัวกาหัว
โหนี่ <laughs> โดนหมดเลยเหรอ
โดนคนสายปอปอด
ปอป๊อต
ปอปอดยกแผงเลยเกลี้ยงเลย
เพราะปอป๊อตก็วางไว้เยอะเหมือนกันนะ
อ่าสายปอป้อม ตอนนี้หนีค่ายกันไม่ทันอ่ะ
เห็นบางคนบางคนยังยังโทรมาบอกผมเลยว่าไม่ได้สังกัด <laughs> ตอนตอนปอป้อมมีอำนาจเนี่ยไม่ถามไม่บอก
เออ
ไม่โทรมาบอกเดียว
เออ
แต่พอพอแบบนี้ปั๊บโทรบอกผมไม่ได้อยู่สายนั้น
นี่นี่คุณโดนด้วยอ่ะ
โดนบอกผม
ผมนึกว่าผม
ผมบอกผมพี่วีไปบอกพี่โอด้วยผมไม่ไม่ได้อยู่สายนั้น
เออผมก็โดนเหมือนกันนะบอกว่าพี่โอผมไม่ได้อยู่สายบ้านป่านะพี่ปล่อยผมไปเถอะชื่อผมมันมันไปแล้วพอพูดทีเดียวนี่สะเทือนไปหมดเลย
เออ และบางคนเนี่ย
เออ
บางคนเห็นตำแหน่งคิดว่าไม่น่าจะขึ้นตอนนั้นนะที่เกี่ยวข้องกับออนลงออนไลน์เลยเนาะแต่สุดท้ายมันคง
อ่า ใช่ เอา
แรงกระแรงแรงกระแทกแรง
เอางี้
แรงผลักดันไม่ได้
หนึ่งคือกาแบบนั้นนะกาคนป่า
อืม
กาคนปอป๊อตกับปอ
ครับ ปอไหน
กับปอป้อม
ปอป้อม
นี่กา
อืม
คนคนอีกปอหนึ่ง
ครับ
อีกปอหนึ่งปล่อย
อ่าอีกปอ
คนอีกปอหนึ่งปล่อย
เออ
ปล่อยผ่าน
อีกอีกปอมีไหมยื่นหน่อยมีมีน่าจะมี
มีมีมียังมีอิทธิพลอยู่
ยังวางอยู่นะทั้งในกองทัพและในสตชน่าจะมีบ้างนะ
มีมีมียังเข้มแข็งอยู่
อ่ายังเข้มแข็ง
นะคนสายของอีกหน่วยหนึ่ง รอบนี้นะไปดูให้ดีนะในหนึ่งกองบัญชาการนะ
ครับ
จะมีการล้างบางตั้งแต่ระนาบ ผู้กำกับผู้บังคับการรองผู้บัญชาการ
และก็บอกว่า step แรกสึนามิจะลงไปที่ตำรวจไซเบอร์ step แรก
ถูกถูกต้อง
ตำรวจไซเบอร์คือจริงๆอ่ะถ้าความคิดของหลายๆคนว่าถึงบิ๊กต่ายบอกเนี่ยถ้ายุบได้ยุบได้ง่ายเนี่ยยุบไปแล้วเนี่ยเอาง่ายๆแบบนี้คือถ้ายุบได้ยุบไปแล้วเนี่ยแต่แต่ว่ามันโอ้ว่ายุบมันขั้นตอนมันเยอะเอาล้างก่อนล้างไพ่ก่อน
อืม นี่เขากว่า กว่า กว่ากว่าจะตั้งกองบัญชาการไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่ไหมไม่แต่ตอนหลังมัน
มันมีขั้นตอนทางกฎหมาย
ตอนหลังคือมันเลยเจตนารมณ์ไงเลยแบบพันธกิจไง
ใช่ คุณดูปรากฏการณ์งี้ทำไมเราถึงบอกว่าหน่วยเนี้ยถูกรื้อ ไปดูคำสั่งแต่งตั้งรองผบตร
อ๋อล่าสุดเออใช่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 
ล่าสุดที่ พลตำรวจเอกกิตรัตน์
ติดตั้ง
พันเพชร
ที่มากำกับ
มีลงนามแต่งตั้ง
อืม
กรชัยคล้ายคลึง
ครับ
เป็นผู้บัญชาการคนแรกของ กองบัญชาการไซเบอร์
ไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์
และสร้างอนุสาวรีย์ไว้อย่างมากมายกับองค์กรนี้
ครับ
ไปดูเป็นรองผบตรเพราะอาวุโสเขาถึง
ถูกต้อง
ฝ่ายบริหาร
อืม
ทำหน้าที่ไปตอบที่สำนักงานสภาไปแล้วกันปะ กับดูงบ
<laughs> ใช่ไหม
ดูงบประมาณช่วยผบตรในการจัดการภายใน
เออ ครับ
ทั้งทั้งที่ตัวเอง specialist ที่สุดทางด้านนี้
น่าจะได้กำกับนี้นะ
ใช่ไม่ได้กำกับ
ก็ไม่ได้ เออ
อ่าคุณเห็นภาพไหม
แล้วคนไปดูแลก็มาจากไหนไม่รู้
อ่า
ไม่ใช่ลูกหม้อที่เตรียมไว้
ใช่
โอ้เพราะจับตาที่ของตำรวจไซเบอร์ว่าจะมีการปรับบุคลากรเป็นยังไง
อ่า อ้าวที่เหลือ
ครับ
ผมบอกให้ ประชาธิปัตย์ได้ของตัวเอง
มีนะ
เพราะขอไปไม่เยอะ นะบุรีรัมย์ได้ของตัวเองผมเข้าใจว่าประมาณสักสิบ
อ่าในชุดนี้ล่าสุดนี้นะ
ใช่
เออ
ตามโควต้านะ
นี่อ่า
อ่าเพื่อไทยพี่ใหญ่
สิบเจ็ดไม่เอา
รู้สึกจะเกือบ
น้อยไป
รู้สึกจะเกือบ ยี่สิบแปดคน
เอาจากสิบเจ็ดขึ้นยี่สิบแปด
ครับ
ก็ดูดีขึ้นเพราะนั้นตอนนี้รายชื่อต่างๆน่าจะถึงกันแล้วดูตั้งตั้งแต่สัปดาห์หน้าต้นไปอาจจะจบก่อนปีใหม่นะ
อ่า ก่อนก่อน
ก่อนเนี้ยภายในสิ้นปีนี้นะ
เอาแถมอีกนิดได้ไหม
ว่า
ในกระบวนการ คัดเลือกรอบนี้ มันมีคนที่สู้กันอยู่สองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งคืออาวุโส
อืม
ครองตำแหน่งมาห้าปี
ใช่
กลุ่มที่สองคืออาวุโสมันอาวุโสน้อยกว่าห้าปีครองตำแหน่งมาสี่ปี
ตัวสี่นี่ปาดหน้าไหม
ตัวสี่ปาดหน้าเยอะมากเอางี้แล้วกันเออ
เพราะต้องดูนะนี่คือเรื่องของตำรวจเนี่ยเป็นยุติธรรมขั้นต้น
เออ ใช่
ถ้ามีการรื้อปฏิรูปไม่พูดถึงว่าหลายยุคหลายสมัยถ้าปฏิรูปจัดวางคนที่เหมาะสมที่นี่สังคมก็จะน่าอยู่มากขึ้นนะฮะ